ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้คงนำปัญหาของนักศึกษาสถาบันราชภัฏนครราชสีมามาตอบต่อไป เธอถามว่า พระพุทธศาสนามีพระศาสดากี่พระองค์ที่นอกเหนือจากพระพุทธเจ้า คือโครงสร้างหลักของพุทธศาสนานั้นท่านถือว่ามีพระพุทธเจ้ามาแล้วในอดีตมีอยู่ในปัจจุบันและจักมีในอนาคตกาลอันไกลโพ้นนั่นนะ เพราะถามว่ากี่องค์ก็แล้วแต่การนับ เดี๋ยวจะเรียงเป็นกัปเป็นกันว่าภัตตรกัปกับนั้นมีพระเจ้าหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ นะของเรานี่เรียกว่าภัตตรกัป ยุคของเรานะฮะ แล้วกัปที่เจริญมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมดทั้งพระเจ้าเราเนี่ยก็เรียกว่าสี่พระองค์ และยังมีพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปก็คือที่เราเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตร แต่ถ้าเราจะถามย้อนเนี่ยปัญหาว่านับจากตรงไหน คือในที่บางแห่งเนี่ยพูดจนเหลือเชื่อนะฮะพูดเหมือนกันนับจากเมล็ดทรายในมหาสมุทรอะไรรู้สึกมากไปหน่อย ก็ที่ปรากฏในอาตานาติยสูตรก็พูดถึงพระพุทธเจ้า27พระองค์ แต่ถามว่าหมดแล้วยังก็คงไม่หมดหรอกนะ มันคงจะย้อนอะไรไปมากพอสมควร แต่คงไม่ถึงกับเทียบกับคงคาในมหาสมุทรหรอกไม่ใช่คือไม่เทียบกับเม็ดทรายในมหาสมุทรหรอก คือบางทีสำนวนเนี่ยสำนวนท่านพูดอะไรก็มากไปหน่อย แต่สรุปว่าเราก็มีพระเจ้าในอดีตนะมีพระพุทธเจ้าในปัจจุบันคือถือว่าในขณะนี้พระธรรมวินัยก็อยู่ในฐานะของพระพุทธเจ้า และในโอกาสต่อไปเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้าส่วนจะชื่อว่าศรีอานหรือไม่ศรีอานที่จริงไม่ใช่ประเด็นหรอกว่าศาสนาเนี่ยมันก็เป็นสังขารชนิดหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันดับหายไปเลยโลกมันเข้าสู่กลียุค มันก็ต้องมีการศึกษาค้นคว้ากันมาเรื่อยๆเพื่อจะหาทางออกให้โลกเนี่ย มันก็เกิดศาสดาระดับต่างๆขึ้นมาแล้วจะถึงจุดหนึ่งก็มีศาสดาระดับตรัสรู้ นะท่านก็ผู้นั้นแหละก็คือพระพุทธเจ้า แต่ลักษณะของพระพุทธเจ้านั้นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหมายความมาทำตามกันมา พระเจ้าองค์ใดตรัสรู้เรื่องอะไร องค์ต่อมาก็ตรัสรู้เรื่องเหล่านั้นแล้วก็สิ่งที่ตรัสรู้ก็คือเรื่องของอริยสัจ แต่ไม่ใช่เรียนต่อกันนะหมายความว่าศาสนาแต่ละองค์เนี่ยมันหายไปจากโลกเลย องค์ต่อไปก็ต้องค้นเอาใหม่ มันมีหลักฐานคัมภีร์อะไรที่จะต้องไปศึกษาต่ออะไรจากท่านถ้าจะรู้มันก็เป็นการรู้ด้วยญาณ ไม่ใช่รู้ด้วยเอกสารในตำรับตำราทั้งหลาย พระเจ้าก็รับสั่งเล่าอ้างถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตพระโพธิสัตว์ในอดีตพระพุทธเจ้าในอดีตแต่เป็นการรู้ด้วยพยาน มันไม่มีเอกสารหลักฐานแล้วเพราะว่ามันคงไม่มีอะไรไปจดจารึกไว้ได้มันคงเปื่อยเน่าผุพังไปหมดเพราะมันนานเหลือเกินนะ เป็นรายละเอียด แต่สรุปแล้วง่ายๆประเด็นง่ายๆเนี่ยไม่ต้องไปความมากพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้า ทำหน้าที่แค่ชี้บอก ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานนั้นพ้นโรควิโยคภัยให้แต่นั้นเอง ส่วนว่าผลจะเกิดขึ้นแก่เราได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรมันก็อยู่ที่การปฏิบัติของเราเองเป็นประการสำคัญ ข้อต่อไปเธอถามว่า อยากทราบว่าในเวลานี้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่ใด ไม่มีที่ประทับนะฮะ คือตรงนี้มันมีความ สับสนในสังคมพุทธเราเยอะแล้วก็เถียงกันมาตลอด คือเป็นเรื่องที่เราไปเลือกมองเอามุมใดมุมหนึ่ง ซึ่งก็เป็นปัญหาเยอะ แม้ในปัจจุบันมีการอธิบายว่าพระพุทธเจ้าที่ว่าประสูติตรัสรู้นิพพานน่ะ ในวันเดียวกันนั้นก็คือ ในวันที่ตรัสรู้นั่นเองมาพูดเรื่อยไปนะอธิบายไปเรื่อยไป ก็ทำคล้ายๆนิ่งๆพระพุทธเจ้าเป็นลูกใครอ่ะนิ่งมาโผล่มาพรวดมาเมื่อประชนพรรษาทั้ง35แล้วเนี่ย คือความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นว่าประสูติตรัสรู้นิพพานเนี่ยนะ เป็นวันเพ็ญเดือน6แต่ว่าไม่ใช่เพ็ญเดียวกัน วันประสูติกับวันตรัสรู้ก็ห่างกัน15 35 ปีวันตรัสรู้กับวันปรินิพพานก็ห่างกัน45 ปีวันประสูติกับวันนิพพานก็ห่างกัน80 ปี เขาคำนวณไปลงตัวกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าดาราศาสตร์เนี่ยเขามีหลักวิธีการในการศึกษาในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ลงยุติกันหมดทั่วโลกแล้ว นะคนไทยเราก็บางคนก็เก่งมากมาอธิบายเชื่อไหมแล้วมันได้อะไรขึ้นมา มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะ ผลสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ไม่มีที่มาคนนี่มันต้องมีที่เกิดนะฮะพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์มันต้องมีพ่อมีแม่ มันนิ่งๆมาประสูติ คือตรัสรู้แล้วประสูติน่ะคืออะไร มันก็ยุ่งกันหมด พระเจ้านั้นรับสั่งแสดงไว้ชัดเจนตั้งแต่ในปฐมเทศนาแล้วนะฮะเล่า รับสั่งเล่าแก่ พระปัญจวัคคีย์ที่จริงแล้วมันมีพุทธอุทานอยู่ด้วย ก็เป็นการอุทานเปล่งขึ้นมา ถึงว่าพระองค์ยุติสังสารวัฏได้แล้วเนี่ย ในธรรมจักรเนี่ยเราคุ้นๆคือตอนแสดงปฐมเทศนาเรื่อยมาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็รับสั่งว่าญาณัญจะปนเมดัสนังอุดปาดิก็แลญาณได้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า หมายความพอตรัสรู้เนี่ยพระญาณก็เกิดผุดขึ้นต่อกันมาเรื่อยๆนะแต่ละเรื่องเนี่ย อายมันติมายาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย หมายความว่าพระองค์เคยผ่านการเกิดมาเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละแต่ว่าชาตินี้คือชาติสุดท้ายแล้วไม่มีการเกิด เพราะไม่มีผู้เกิดไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิด แล้วก็นัตถิโดดาดานิปุณณปโวภพใหม่สำหรับพระองค์ไม่มีอีกต่อไปแล้ว คือประเด็นในการศึกษาเนี่ยแต่จากการสังเกตมานานแล้วว่า คือเราชอบไปยุ่งกับท่านน่ะ เราเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ไปยุ่งไปจับตรงนั้นตรงนี้ไปตีความกันเก่งกันจริง อย่าลืมว่าพระไตรปิฎกนะเขาสังคายนากันมาด้วยพระอรหันต์นะเราเป็นอะไรหายนะ เราเป็นใครอ่ะ เดี๋ยวไปสับหลีกพระไตรปิฎกกันนะพระอรหันต์นั้นสังคายนามาชัดเจนใน 3-4 ครั้งในพระอรหันต์ล้วนๆเลย แล้วจนถึงที่เกาะลังกา เวลานี้ฉบับทั้งหลายมันเทียบเคียงอะไรทั่วโลกพระไตรปิฎกมันเหมือนกัน เป็นผลงานของพระอรหันต์ เราเป็นใคร ไปเทบิดเบือนอะไรต่ออะไรกันท่านบุ่นไปเทหมดเลย พระเจ้าบอกไว้ชัดเจนว่าไม่มีการเกิด พระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนกันยกตัวอย่างในท้ายของพระสูตรทั้งหลายเนี่ย พระอรหันต์เวลาท่านบรรลุมรรคผลเป็น บรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านก็เกิดญาณผุดขึ้นเหมือนกันเหมือนพระพุทธเจ้านะ ขีณาชาติชาติคือความเกิดสิ้นแล้วอุสิตังพรหมจริยังพรหมจรรย์เราได้อยู่จบแล้วกตังกรณียังกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วนาปรังอิตตายาติปชานาติกิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอย่างนี้ทุกเจีย เกิดขึ้นแก่พระอรหันต์เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านจะเรียกว่าอนุพุทธคือรู้ตามพระพุทธเจ้ารู้เห็นตามพระพุทธเจ้าเห็น หมดกิเลสตามพระพุทธเจ้า พระเจ้าหมดกิเลสท่านก็หมดกิเลสนะ มันจะต่างกันเพียงว่าพระเจ้าละกิเลสวาสนาได้ท่านละไม่ได้แต่นั้นเองเนี่ยแต่ว่าความเป็นขีณาสพเนี่ยความเป็นพระอรหันต์นี่เหมือนกัน คือเหมือนกันชัดเจนนะเนี่ยว่า อาสวะมันหมดไปจากจิตใจ ทีนี้จากจุดนี้ เราจะมองกลับไปถึงตรงโน้นเลย มองกลับไปที่ปัจจัยการคือปฏิจจสมุปบาทนะเราจะเห็นว่าการเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยเงื่อนไขสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ กิเลสกรรม นะถ้ามีกิเลสก็มีกรรมมันก็มีวิบากคือผลของกรรมก็ได้แก่ผลกิเลสกับกรรมก็คือวิญญาณก็ถือปฏิสนธิวิญญาณ ทีนี้พระพุทธเจ้านั้นทำลายเขาเรียกหักกรรมแห่งสังสารจักรได้ เป็นอรหังนะคือหักกรรมแห่งสังสารจักรได้ กรรมแห่งสังสารจักรคืออะไร ท่านเรียงเป็นสี่ที่จริงเอาสองก็ได้ อวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งสามอย่างนี้ที่จริงคือกิเลสแล้วก็กรรมก็คือกรรม ในปฏิจจสมุปบาทนั้นท่านเรียกว่าอภิสังขารเรียกว่าสังขารนะฮะจริงๆก็เรียกว่าอภิสังขาร หมายความบุญบาปหรือแม้แต่ระดับของอรูปฌาน มันเป็นเหตุของสังสารวัฏคือหมุนวนอยู่ในสังสารวัฏเหมือนกันพระเจ้าท่านไม่มีตรงนี้ท่านทำลายหมดแล้ว หักกรรมแห่งสังสารจักรได้และท่านไกลจากกิเลส อยู่ท่ามกลางอารมณ์กระตุ้นกิเลสพระเจ้าก็ไม่ได้เกิดกิเลส เพราะที่จริงก็มีคนมาถามอะไรเยอะนะพระเจ้าก็แสดง แล้วเราลองดูธรรมะตรงอื่นนะฮะตรงอื่นเช่นสมมติว่าพูดถึงภูมิจิตเนี่ยก็เรียกว่าจิตคนเนี่ยมันมี 3-4 ภูมิใหญ่นะฮะ กามาวจรภูมิมีชั้นของจิตอย่างเนี้ย พวกนรกก็ได้ไปจากพวกอบายพวกมนุษย์พวกสวรรค์รวมแล้วก็11ภูมิด้วยกัน รูปาวจรภูมิเป็นผลมาจากรูปฌานคือท่านเจริญสมาธิบรรลุฌานตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปนะฮะ จนถึงจตุตถฌานนะท่านก็บังเกิด ในรูปพรหม พรหมที่มีรูปประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆรวมแล้วตรงนี้มี11ชั้นด้วยกัน กับอสัญญีสัตตา เรียกว่าพรหมลูกฟัก พวกนี้เป็นผลจากรูปฌาน แล้วท่านที่เจริญอรูปฌานเนี่ย คืออรูปภูมิอรูปาวจรภูมิมาเรียกสำนวนบาลีนะอรูปาวจรภูมิ คือชั้นของจิตที่ อยู่ในอรูป คือไม่ติดในรูปก็ติดในนามธรรมก็มีเป็น4ชั้น ในขณะเดียวกันพระอนาคามีบุคคลก็บังเกิดในพรหมโลกที่เป็นรูปเหมือนกันเรียกว่าสุทธาวาส5ชั้นรวมแล้วก็รูปพรหมเนี่ย รูปภพเนี่ยมันเป็นที่เกิดของจิตระดับรูปภูมิมีอยู่16อรูปภพเป็นที่อุบัติของสิ่งที่เป็นอรูปภูมิเนี่ย ไม่ใช่สิ่งนะฮะคนสัตว์หรืออะไรก็ตามที่เป็นอรูปภูมิเนี่ยก็ มีอยู่4แต่ไม่มีโลกุตตรภพนะฮะ ในขณะเดียวกันจิตมันมีโลกุตตรภูมิ โลกุตตรภพไม่มี ก็แสดงว่าไม่มีภพที่เกิดไอ้เวลาพูดเอาทีหลังเรื่องสุขาวดีเรื่องพุทธเกษตรอะไรเป็นเรื่องมายาน คือมายานเนี่ยมันต้องกลับไปที่มายานแล้วทำไมมันจึงเกิดตรงนี้ล่ะ คือมายานเนี่ยต้องการต่อสู้กับพวก พราหมณ์นะฮะสมัยนั้นพวกพราหมณ์เขามี พระพรหม พระพรหมเป็นที่มาของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกที่เดิมทีเดียวมันเป็นนามธรรมนะฮะ คือเรื่องมันยาวแล้วกันนะ ก็สรุปว่าเราก็ต้องการให้คล้ายๆกับที่มา ของพุทธเจ้าทั้งหลายก็พูดถึงพุทธเกษตรพูดถึงสุขาวดีพุทธเกษตรพูดแบบอวตารมันเลียนแบบศาสนาพราหมณ์ก็เราไม่มีอวตารนะ ก็เราเป็นเรื่องของกรรม คนจะเป็นไปตามกระแสของกรรม กระแสของบารมีกระแสของอาสวะที่บุคคลเหล่านั้นได้ประพฤติกระทำมามันเป็นไปตามกระแสตรงนั้นมันคนละเรื่องนะ แต่ถ้าถามว่าพุทธานุภาพนี่มีไหม เราจะเห็นว่าเวลาประกาศถึงพระพุทธเจ้าขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ผู้เสด็จปรินิพพานนานแล้วยังดำรงอยู่แต่พระคุณพระคุณอยู่แน่นอนนะ ทั้งเป็นพุทธานุภาพเป็นอานุภาพออกมาในลักษณะต่างๆและสามารถสัมผัสได้ ข้อสำคัญว่าจิตใจเราต้องศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ มีสมาธิ นะอย่างสังเวชนียสถานที่อินเดียนี่ชัดเจนมาก ใครไปเช่นพุทธคยาในแห่งบารมีเยอะเลยพุทธานุภาพเยอะเลย แล้วก็ภูเขาคิชกูฏที่พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะ แล้วที่พระเชตวันพระเจ้าประทับอยู่ตรงนั้น19 พรรษา พุทธานุภาพมากกว่าเพื่อน ตัวนี้เราสามารถสัมผัสได้แต่ไม่ได้องค์นะ ไม่ใช่เป็นองค์พระพุทธเจ้าไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้แบบนี้ก็พูดกันเยอะ พูดกันแล้วมันมีปัญหาในเรื่องธรรมะว่าถ้าพระพุทธเจ้าไปเป็นองค์อยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะฮะเป็นตัวตนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งอย่าลืมพระพุทธเจ้าทำลายตัวตนมาตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้วนะ ทำลายสักกายทิฏฐิยึดถือเป็นตัวเป็นตนมาตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้ว มันก็กลายเป็นสังขาร สังขารก็ต้องไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็ต้องเป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็เป็นอนัตตาเลยมั่วหมดเลยทีนี้ยุ่งกันหมดเลย นี่คือปัญหาใหญ่ แล้วเราก็ มันก่อนเนี่ยมีคนเขาพูดเสนอเรื่องสัมมนาทางวิชาการเรื่องกำหนดกฎเกณฑ์หลักการในการเผยแผ่เมืองไทยทำยากแล้วนะอยู่ในเกณฑ์นี้ทำยาก คืออำนาจของศาสนานี่อ่อนแอไม่สามารถที่จะไป จัดการแก้ไขอะไรอย่างนั้นได้แล้วมันค่อนข้างจะพวกนี้ก็อ้างว่าเป็นอิสระทางวิชาการของเขา บางทีก็ไปแฝงอยู่โดยภายใต้พระนามของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อ้างไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีที่ไปที่มาเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาอยู่เยอะเลย เพราะในแง่จริงๆที่เป็นพระพุทธวจนะจริงๆและโดยเหตุผลทางธรรมะนี่เป็นกระบวนการการของธรรมะนี่มันเป็นไปไม่ได้นะฮะเราดูตรงไหนก็ได้นะฮะดูตรงไหนก็ได้ดูแค่ธรรมจักรข้างท้ายๆนะฮะก็จะเห็นแล้ว ท่านแสดงไว้ชัดเจนว่าไม่มีชาติไม่มีภพสำหรับพระองค์ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนิพพานก็คือจบแล้ว นะแต่ดำรงอยู่ด้วยพระคุณแล้วก็คงดำรงอยู่ตลอดไป ทั้งฟังท่านไหน และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี